ตั้งแต่ข่าวนี้ขึ้นออกมาแล้วก็ก็ตั้งใจดูคนอินเดีย แต่คนอินเดียก็คนอินเดียสมมติพอกหัวเห็นชัดเอ็นี่อินเดีย แต่ไม่พอกหัวก็ตัดผมหรือเหมือนคนไทยเราเขาก็ดูไม่ออกแต่ว่าถ้าพอกหัว ก็ตั้งใจว่าอันนี้เป็นคนอินเดียกลายเป็นว่าเราชัดเจนขึ้นมาว่าเจองูหรือจะเจออินเดียก็เจออินเดียคือพวกผม นี่แหละครับ โลกนี้เกิดประเทศอะไรก็ได้
อืม
ยังไงก็ได้แต่คำพูดที่เก่าๆงูกับอินเดีย
อืม
เราฟังได้ เราไม่รู้ว่าแขกไหนแต่ตอนนี้ตั้งแต่พูดว่าแขก อินเดียพูดจากอินเดีย
อืม
แต่ว่าอินเดียแล้วก็ตอนนี้คนไทยที่เข้าใจแล้วเขาก็มองคนอินเดียว่า เขาพาโลกมาเหมือนจีนจีนเวลาไปยุโรปมาเขาไม่รู้จีนไปพบคนนั้นพบคนนี้พบคนนี้สุดท้ายก็คิดว่าเอาโลกมาให้แต่ตอนนี้เราจะเวลาพบคนไทยนี่เราก็เริ่มกลัว เพราะเขาจะ พรรคพวกจะมองเรายังไงเพราะว่าถ้าถ้าเขามีนักศึกนักนักศึกษาอยู่แล้วศึกษาอยู่แล้วเขาฟังทีวีมาอยู่แล้ว
อืม
เขาต้องเขาเขาต้องห่างเราแน่ครับ
อืม
เขาก็กลัวเราแล้วแต่ก่อนมันแขกเขาไม่กลัวแต่ตอนนี้เห็นตั้งพูดอินเดีย
อืม
ก็กลัว
ก็คือกำลังบอกว่าอย่าเหมารวม
อย่าเหมารวมครับ อย่าเหมารวมแต่ว่าขอบอก นักข่าวที่ specialist นะฮะเวลาออกข่าวนี้เอาคำพูดรักษาหน่อยคำพูดของคุณนี้ไม่ได้เข้าไปในแค่ บ้านคุณคนเดียวมันไปในทั่วโลกทั่วคนไทยเป็นข่าวเนชั่นนี่มันข่าวเนชั่นใครใครก็ดู ใครใครก็ดูดูเสร็จแล้วก็ครอบเหมาขึ้นมาแล้วว่าต่อไปนี้ต้องระวังคนอินเดีย
อืม
ไม่ใช่แต่แขกพอกหัวหรือเจอคนอินเดียหน้าตาแบบไหนก็ต้องสรุปแล้วก็กลายเป็นว่าที่พูดที่ใครพูดแขกตอนนี้คนไทยจะถือเป็นว่าอินเดียเป็นแขกหมดทุกคน
อืม
ชาติอื่นไม่มีแขกแล้วมีแต่อินเดียแขกคนเดียวแล้วตอนนี้
มาเจอสถานการณ์ conflict อย่างเงี้ยครับเราปรับตัวยังไง คือพูด
แล้วปรับตัวยังไงก็ เราก็พยายาม พยายามมีเรื่อง จะให้มีเรื่องเกิด
อืม
พยายามก็ เราหางเองเลยฮะก่อนที่คุณจะหางผม
อืม
และ เราก็อธิบายเสร็จเราก็อธิบายฟังบางคนถาม เรื่องที่เกิดนี้ทีวีนี้เป็นยังไงครับหรือบางคนถามอินเดียโควิดโควิดแรงมาก
อืม
และเป็นยังไงครับ เราก็อธิบายให้เขาฟังว่าโควิดเป็นเชียร์มาอย่างนี้ก็ว่าตอนนี้เราลำบากเพราะว่าเราเป็นชาว ไทยเราซิก
อืม
เราลูกในหลวงเราลำบาก เพราะว่าสมมุติว่าเราเป็นธุรกิจทั่วโลกครับ
อืม
เวลาเราเป็นถือว่าถ้าเราถือเป็นว่าเราลูกรอเก้ารอสิบเราลำบากใจเลยครับท่านเพราะว่า ประเทศเราก็มีบางบางเรื่อง ที่ว่าเราไม่ไม่เข้าใจแต่ต่างประเทศเข้าใจ
อืม
ต่างประเทศถามบ้านคุณทำไมมีผู้หญิงเยอะ
อืม
บ้านคุณทำไมอย่างเราต้องอธิบายเขาไปไม่ใช่ว่าคุณด่าบ้านผมผมจะยอมกับคุณเพราะว่าผมเป็น ใช่เชียร์ชาติอินเดียจริงแต่ว่าผมมาคนไทย มาแรก
ครับ
ศาสนาก็มาแล้วว่าแต่ว่าผมมาไทยเพราะผมได้เกิดแผ่นดินไทยและผมเป็นลูกในหลวงเราต้องแก้เลี่ยงบ้านเราว่าบ้านเราไม่ใช่แบบนี้ แต่คนป้ายใส่ใครก็ไปใส่ได้แต่เราแก้เลี่ยงของบ้านเราใช่ไหมอาการเดียวกันตอนนี้เขาเลี่ยงอินเดียขึ้นมาแต่คนไทยเป็นพี่น้องเราห้าหกเขาไม่รู้
อืม อืม
โควิดมายังไงไปยังไงเราก็ต้องแก้ แก้ให้เขาภาพแต่คนไทยมันดีเข้าใจเออแบบนี้แบบนี้แต่เขาไม่ได้เกลียดที่ว่าให้มีเกิดทะเลาะกันได้
อืม อืม
แต่เราจำเป็นต้องออก ข่าววันนี้ขึ้นมา
จากกระแสที่เกิดขึ้นที่ส่งผลต่อความมั่นใจของคนอินเดียเองหรือนักธุรกิจ ในเชื้อสายอินเดียนี้เยอะไหมครับในการที่มองความรู้สึกนี้
ก็ว่าผมเป็นนักธุรกิจจากขอนแก่นครับแต่ว่าตักจากกรุงเทพแค่ฟังมาครับ
อืม
ข้อกระทบกระเทือนและอีกอย่างตอนนี้ยิ่งงานหยุดอยู่ครับ งานปิดอยู่ครับ
อืม
และตอนนี้ถ้าสมมติคนอินเดียจะมาทำงานจริงๆทีนี้ เขาก็เริ่มกลัวเฮ้ย ทำไมต้องเจอ
อ่าใช่ครับ
เจองูและเจอผมอ่ะ เขากลัวว่าแบบท่านครับสมมติตอนนี้อินเดียนะครับ อินเดียนี่เวลาปักใต้ถูกระเบิดขึ้นมามันธรรมดาครับ ระเบิดปักใต้ขอนแก่นเขาไม่กล้าเข้ามาแล้วครับ
อืม
ไม่เข้าครับขอนแก่นทำไมครับก็ว่าเขาเหมาทั่วไทยครับ
อืมก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือส่งผลกระทบต่อความไม่มั่นใจของคนอินเดียหรือคนเชื้อสายอินเดียที่จะทั้งในประเทศเองหรือต่างประเทศเองที่จะเข้ามาลงทุนในไทย
มาฮะตรงตรงนี้มันยังยังอยู่ในโควิดครับ
ครับ
เราพูดไม่ได้
อืม
เพราะตอนนี้ยังโควิดเขาอยากมาลงทุนที่นี้จะลงครับ แต่เขาก็ต้องยิ่งเจอโควิดขึ้นนี้ฮะคนอินเดียนี้ ที่ผมที่ผมรู้สึกหรือทำรู้สึกขึ้นมาแล้วผมฟังอินเดีย
ครับ
เขาไม่กลัวเรื่องนี้เขารู้ตั้งแต่นานแล้วคนไทยคนดี
อืม อืม
แต่ข่าวนี้มันแค่ข่าวออกมาแต่กระทบไหมกระทบแต่ว่าไม่จะกระทบถึงขนาดนี้เขาจะมามาลงทุนในประเทศไทย
อืม
เพราะว่าคนรักประเทศไทยมาตั้งแต่นานแล้วครับ ไม่ใช่วันนี้นะครับสินค้าประเทศไทยไปอินเดียปั๊บเขาซื้อก่อนเพื่อน
อืม
ก็มันมั่นใจกับบ้านเราอยู่แล้วฮะมั่นมั่นใจกับประชาชนเราแต่ว่าไอ้บางคนผมไม่ได้ว่านักข่าวนะครับเวลาบางคนมันนิสัยไม่ดีออกความไม่ดีขึ้นทะเลาะกันของธรรมดา แต่ว่าถ้าว่ามันถ้าอินเดียจะไม่ลงทุนทีนี้ผมว่าไม่ครับ
อืม
ยิ่งจะเยอะกว่านี้อีกครับครับนี่ครับยิ่งจะเยอะกว่านี้ครับ